สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้เราก็มีของบางสิ่งบางอย่างมาให้สาวแหล่ของเรานะครับ ตอนนี้สาวแหล่มาอยู่กับเราแล้วนะครับ ต้องเปิดดู ไม่รู้จะถูกใจไหม
ซื้อขนมให้หนู
แต่แต่บอกก่อนว่าต้องใช้นะ ต้องใช้นะ โอเคปะ
โอเค
ซื้อให้แล้วต้องใช้นะ มูลค่าหลายบาทเลยนะ
โอเคค่ะอุ๊ย
ห้ามกรี๊ดนะ โอเคปะ
โอเคค่ะ
อ่ะค่อยๆเปิดดู
น่าซื้อยังไง
เอาดู เร็วห้ามคิดนะค่อยๆเปิดทำไมต้องได้อย่างนั้นล่ะ
พี่โอ
ดีดี เร็วๆโชว์
ของคนอย่างนี้ค่ะ
เร็ว
โอ้ย
เป็นไง ชอบอ่ะ
อ่ะชอบค่ะชอบชอบ
ชอบไหมดูอีกอันหนึ่ง
โอ้ย
อันนี้อันนี้ของพี่ อันนี้ของพี่ซื้อให้ อันนี้ของพี่เต๋าซื้อให้อ่า
โอ้ ย
ถามพ่อพ่อดีใจป่ะถามพ่อดิพ่อ
อืม
ถามพ่อดิพ่อชอบไหม
พ่อซื้อของขวัญให้
ซื้อให้พ่อยังชอบเลยไหมนะ
โอ้ยพี่โอ๊ตหนูหายทีละ
หรือเปล่าเป็นใครไปคิด
อืม
ใครเป็นคนคิดรู้ไหม ต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ
ทำไมพี่โอ๊ตทำแบบนี้กับหนู
ถามพ่อพ่อขนาดพ่อยังชอบเลยชอบปะ
อันนี้หนูชอบ
ชอบครับชอบครับชอบชอบชอบสวยสวย
ชอบไหมครับ ชอบนี่
โอ้แต่ว่าหนูโอ้ย
ครับ นะพี่ยอด
คือ
อ๋อขอบคุณครับ อันนี้จาก เอฟ ซี เนาะ
จาก เอฟ ซี
จาก เอฟ ซี นะนี่ฮะ
นี่นี่อะไร
อันนี้ควรจะให้พี่ออสไปติดแบบว่าเวลาคิดถึงหนู
เป็นมันมันเป็นแผ่นสติกเกอร์ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเอามา
ที่เอฟ ซี
เอามาเลยนี่ เอฟ ซี ทำมาให้ใช่ไหมเอามาทุกอันเลย
ครับผม เอฟซีทำให้
ฮะ
วิใครถ่ายอ่ะสวยจัง
อ่า
อุ้ย
เอามาทุก
หนึ่ง
อุ้ย
อันเลยครับ
อันนี้ตาใครเอ่ย
ทำไมมันสวยจังอ่ะใครอ่ะ
อ่ะโอเคสอง
อุ้ยทำไมมันดูแหล่จังอ่ะ
สาม
ขอบคุณครับ
พี่ออสอะ
เอาให้ครบทุก
อ่าทุก action
action ทุก act ทุก action
สี่ถ้ามันติดหน้ารถมันจะไม่ใช่มันจะสีมันจะมันสีมันจะอะไรนะ
ได้คือได้ จะซีดหรือเปล่า
มันจะซีด
ห้ามีทั้งหมดห้าเอาไว้แจก
เอางี้ดีกว่า
เอฟ ซี ที่มาถ่ายรูปคู่กับน้องแล้วก็พระเออ
เออ ติด
พี่โอ
อะไร
ไม่สมกับอันนี้เลยได้นี่
ทำไมชอบหรือเปล่าเอาความจริงชอบหรือไม่ชอบ
ชอบค่ะชอบ
เอ อตั้งใจซื้อให้เลยเนี่ย
โอ้
อ่ะถามสิชอบ
พี่โอ๊ตค่ะทำไมไม่ซื้อแบบดีๆให้หนู
เออเอานะอันนี้เอาติดไหนดี
แต่ว่าอันนี้เป็นบาร์บี้ด้วย
เอ้ยเอาเอา
อืมทุกคนค่ะหนูไม่กล้าใช้หรอก
เอาติดเลย ทำไมไม่กล้าใส่
คนจะว่าหนู
ว่าอะไร
มันอันเล็กมือคนเล็กหน่อยนี่เนี่ยค่ะ
อ้าวมันก็คืออะไรอ่ะ
มันคือแปรงสีฟัน
อันนี้ อันนี้ที่ซื้อแปรงสีฟันให้เพราะว่าต้อนรับไงจะได้แปรงฟันแบบ
โอ้
ฟันหรือแบบฟันแล้วจะได้แปรงฟันแบบสะอาดทั่วถึงไง
โอ้ ตอนนี้แปรงยังไม่ได้
เออ
<laughs> แปรงได้อยู่แบบนิดเดียว
เนี่ยครับโอ้โหดูสาวแหล่ของพี่ดูสวยขึ้นหน้า
อืมไม่สวยค่ะ
นี่
หามันเป็นเลือด เพราะว่ามันฝังอยู่
อืม มันเจ็บอยู่ป่ะตอนนี้เจ็บอยู่ป่ะ
เจ็บค่ะ
ใส่รีด้วยป่ะตอนนี้
รอเจ็ดวันค่ะหนูจะต้องกลับไปเอาอีก
อ๋อรอเจ็ดวันเพราะว่าเขาต้องพิมพ์ปากใช่ไหม
ใช่ค่ะรีหนูแบบฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
อืมปัญหาของคนใส่รีเทนเนอร์คืออะไรรู้ไหมครับ
คือ
เวลากินข้าวต้องถอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลืม
ไม่ลืมหนูไม่ลืม
ไม่ใช่ประมาณว่าคนเวลาเพื่อนพี่อยากกินข้าว
ถ้าลืมหนูก็ใส่ไม่ได้
นี่
อื
คน
ม
คนอยู่ในคนคนเป็นคนคิดครับคนนี้ น้องชายสุดที่รัก ตั้งใจมากเลยนะเขาบอกว่าเขาตั้งใจให้ให้เลือกให้มากเลย
โอ้ โอ้แม่สิซื้อขนมให้หนู
ทำไมดูเขาเขินจนหน้าแดงเลยเห็นไหมดูดิ
โอ้
โอ้ย
ย
เออ
ซื้อแปรงสีฟันให้หนู
อืม
โอ้ย
แล้ว แล้วไง
แม่จะบอกว่าหนูอะฟันเหลือง
เอาถามดิเขาทำไมถึงซื้อให้อ่ะ เต๋า
แม่
ทำไมถึงซื้อให้
อายแล้วว่าหนูแขวเหลืองหรือเปล่าคะ
เปล่าก็ตอนรับกันการถอดฟันไงจะได้แปรงฟันมีแปรงสีฟันแบบ
โอ้ย
ซื้อให้จากใจไง
โอเคค่ะโอเค
อันนี้อันนี้คิดเวลาสามสี่ชั่วโมงนะว่าจะซื้อแปรงสีฟันให้แล้วหาซื้อยากมากเลยนะ
โอ้แบบว่า มีคุณค่ามากถ้างั้นหนูจะเอาแปรงสีฟันเนี่ยไปตั้งกรอบไปอัดกรอบแล้วก็ตั้ง
เอาไว้ใช้เขาซื้อมาให้ใช้
อืมมันหนูไม่กล้าใช้จริงๆนะพี่ออสมันเป็นมันเป็นของเด็กไหมคะมันเป็นอันเนี่ยเกาะมินเนี่ยนกับอัน
เอางี้ดีกว่า ทำไมไม่กล้าใช้เหรอ อืม อืม
บาร์บี้พระจิตไพ่
ใช้ ใช้เสร็จแล้วก็ ใช้เสร็จแล้วก็ ใส่กรอบได้
โอ้
มันคือแปรงสีฟันแรกแล้วกันแปรงสีฟันแรก
อืมไม่เอา
ก่อน ถอดเลยแต่ฟัน
ไม่แต่หนูอะซื้อใหม่ ซื้อใหม่แล้วก่อนมา
อืม
เอามันเป็นแปรงสีฟันเด็กหน่อยบ่แม่นติ
อ่ะ
หนูว่าไม่เล็กน้อย โอ้ แต่ละคน
ตั้งใจซื้อให้เอา ถามได้ถูกใจไหมเอาสุดท้ายแล้ว
ถูกใจค่ะถูกใจที่สุดในโลก
อ่าโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันแล้วนะฮะ
โอเคค่ะหนูจะมีอะไรแกล้งพี่ออสอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้แกล้งนี่ตั้งใจให้
หนูก็จะตั้งใจให้อีกอันหนึ่งเหมือนกันหนูจะทำคลิปเอง
ดูดูคนข้างหลังก่อน <laughs> โอเคครับไม่มีอะไรนะฮะก็ของขวัญที่เรามอบให้ฮักแพงก็
มีค่ะมีเดี๋ยวหนูทำเองเดี๋ยวหนูทำไปหนูจะเอาคืน
โอเคบ๊ายบายไป ไปบ๊ายบายเดี๋ยวไปกันต่อนะครับทุกคน <laughs> เราเจอกัน
ตัว
กี่ตัวอะไรวะ ไม่ได้กี่ตัวอะไรทุกอย่างเลย เปิดหลังกันหน่อยนะ ก็เนี่ยครับก็ เออก็ของขวัญไงของขวัญก็คือของขวัญสิเนาะ อืมแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เอาของแป๊บหนึ่งนะครับมีเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้ มีเซอร์ไพรส์อะไรก็ต้องติดตามกันนะครับ กดปุ่มปิดออนไลน์นะครับ วันที่สอง สาม สี่นะฮะ สอง สาม สี่ มีนานะครับ ก็บัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับมีโชว์ใหม่ๆนะฮะแล้วก็ มีอะไรอ๋อถ่ายก่อนสองนาทีอะ
โอ้
แป๊บนึงนะคุณคนขอเคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ยอะไรกี่สิบอ่ะ โอเคครับก็บัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับวันที่สอง สาม สี่นะครับมีนานี้นะครับสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับทักไปที่เพจสาวน้อย เพชรบ้านแพงนะครับก็จะมีโชว์ใหม่ๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็โชว์ใหม่ของพ่อโจน้องอูอีกนะครับแล้วก็มีการเปิดตัวสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับน้องฮักแพงจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะฮะก็ต้องติดตามกันนะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเนาะอืม ของพี่อ๊อดนะฮะที่มอบให้กับน้องฮักแพงนะฮะทุกคนหายคิดถึงกันยังครับ หายคิดถึงยังถ้ายังถ้าหายคิดถึงแล้วคอมเมนต์เยอะๆนะครับก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่คอมเมนต์นะฮะเยอะๆนะเดี๋ยวผมจะนะครับ เออเออไปก่อนนะฮะใครคอมเมนต์ขอให้เฮงเฮงปังๆรวยๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะฮะกดไลค์เยอะๆให้ถึงพันไลค์นะครับคลิปนี้ถ้าครบพันไลค์เรามีของขวัญพิเศษแน่นอนถ้าครบถ้าครบ สองพัน ไลค์ผมมีคลิปแกล้งน้องฮักแพงแน่นอนนะฮะ สองพัน ไลค์คลิปนี้นะฮะ คลิปนี้ สองพัน ไลค์นะครับใน YouTube นะครับใน Facebook ก็ขอสักพันไลค์ก็พอละ นะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับทุกคนครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้กับ ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ก็ไปกันแล้วครับทุกคนครับสวัสดีครับ